วันนี้นะครับจะมาให้ดูนะครับ เป็นหัวเบิร์นเนอร์นะครับ ตัวนี้เป็นหัวเบิร์นเนอร์ที่เขาใช้ ในการทำพวก ช่างมีดนะครับ หรือว่าช่างเครื่องเหล็กต่างๆนะครับ แล้วทำการ ใช้แก๊สนะครับ ต่อเข้าหาหัวตัวนี้นะครับนะครับ อ่ะทีนี้ผมก็จะมาให้ดูนะครับ เพราะว่าบางคนก็ไม่สามารถที่จะไปหาซื้อได้ เพราะบางทีราคามันก็สูงนะครับ ก็จะมาชำแหละให้ดูนะครับว่า เราสามารถทำเองได้นะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ถ้าท่านอาจจะเป็นช่างกลึงหรือว่า มีคนรู้จักนะครับ เป็นเป็นช่างนะครับ ก็ไปจ้างเขากลึง หรือว่ามี มีเหล็กมีท่อนะครับ หรือว่าทุกท่อประปานะครับ ก็สามารถใช้ท่อประปาไปกลึงได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นท่อประปานะครับ ตัวนี้นะครับ กลึงขัดเงาอ่ะเดี๋ยวผมจะดูนะครับ ความยาวของหัวเบิร์นเนอร์ตัวนี้นะครับ ว่า มันยาวประมาณเท่าไหร่นะครับเพื่อเป็นแนวทางที่จะทำมาใช้เองนะครับ ตั้งแต่หัวถึงท้ายนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สิบสองนิ้วครึ่งนะครับครับ ตัวนี้นะครับ ครับไม่ถึงดีนะครับคร่าวๆนะครับ หัวถึงท้ายนะครับ สิบสองนิ้วครึ่งโดยประมาณนะครับ นะครับ ยอมยอมไปสัก ยอมยอมไปสักหนึ่งหุน แต่ก็คงไม่มีไม่มีผลอะไรมากนะครับ ก็ถ้าจะให้สวยหรูก็สักสิบสองนิ้วครึ่งก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าให้ตรงตามแบบก็สิบสองนิ้วนะครับสามหุนนี่เลยนะครับ อ่ะทีนี้ก็ จะมาให้ดูช่วงช่วงกลางของกระบอกนะครับ ช่วงกลางกระบอกเนี่ย ตรงนี้จะเป็นส่วนมันจบของเกลียวนะครับ ตัวนี้ก็เกลียวก็จะมันจบตรงนี้ มันก็จะเข้ามาประมาณสักครึ่งนิ้วนะครับ นี่อีกครึ่งนิ้ว ถ้าวัดก็วัดตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับว่ามันยาวเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นส่วนของท่อนะครับ เดี๋ยวก็จะแกะมาดูด้านในด้วย มันจะได้เห็นชัดๆว่าหลังจากที่เราหมุนออกมาแล้วเนี่ยท่อมันยาวเท่าไหร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองวัดเป็นนิ้วดู ตัวนี้ เห็นไหมครับ เก้านิ้วครึ่งนะครับโดยโดยประมาณนะครับ เห็นไหมครับเก้านิ้วครึ่งโดยประมาณ ถึงถึงตรงนี้เลย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเกลียว อ่ะทีนี้ก็จะมาหมุนให้ดู หมุนให้ดูกัน อันนี้ชิ้นส่วนนี่สามารถ แยกได้หมดเลยนะครับ ถ้าใครมีวัสดุเหลือใช้ก็ลองเอาไปกลึงกลึงดูนะครับ ไปจ้างช่างเขากลึงดู ตัวนี้ก็ หาง่ายๆนะครับ ตัวนี้ ท่อประปานะครับ มันมันเป็นเหล็กที่ต้าน ต้านสนิมได้พอพอประมาณนะ พอสมควรนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมาให้ดูขนาดความยาวของ ช่วงช่วงท่อนะครับ ช่วงท่อเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววัดกันเป็นเป็นเซนดูก่อน ถ้าวัดเป็นเซนอยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่จุดห้าเซนนะครับมาเดี๋ยวซูมชัดๆปึ๊บ เห็นไหมครับ ยี่สิบสี่จุดห้า เซนโดยประมาณไม่ถึง ยี่สิบห้า เซน แต่ถ้าจะให้มันเป๊ะๆนะครับ ก็อาจจะทำเป็น ยี่สิบ ยี่สิบห้า ไปเลยก็ได้ มันจะได้ มันจะได้ง่าย มันหนีแค่นิดเดียวเองนะครับ มันหนีก็ไม่เยอะ นี่คือคร่าวๆเฉยๆ แต่คงไม่มีผลอะไรมากกับช่วงยาวของตัวกลางท่อ ถ้าวัดเป็นนิ้วนะครับ เดี๋ยววัดเป็นนิ้วให้ดู อ่า นี่ครับ เก้านิ้ว เก้านิ้ว ประมาณสัก หกหุน เก้านิ้วหกหุนโดยประมาณ นะครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้ ส่วนทีนี้ก็จะมาให้ดู เขากึงเกลียวนะครับ เข้าไปก็ประมาณสัก ครับประมาณสักหกหุน หกถึงเจ็ดหุนคร่าวๆ นะครับ ให้มันเข้าไปลึกๆหน่อย ประมาณนี้ เพื่อที่จะให้เกลียวมัน ไม่ไม่หลุดง่ายนะครับ ทีนี้ก็มาดูกัน นี่อันนี้คือสำคัญนะครับ เราควรหาแป๊บที่มีลักษณะขนาดพอดีพอดีนะครับ ส่วนใครจะทำใหญ่กว่านี้โตกว่านี้ อันนั้นก็ลองไปทดสอบเอง เพราะว่าเราสามารถดัดแปลงได้ แล้วไปดูผลลัพธ์ว่า ไฟเป็นยังไงนะ เผาไหม้สมบูรณ์ไหม อันนั้นไม่ว่ากันนะครับ แต่ตัวนี้มาดูตัวอย่างก่อน ตัวอย่างตัวนี้นะครับ ด้านในท่อก็ประมาณสัก หนึ่งนิ้วนะครับ นะครับ ด้านในท่อก็ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็ มาถึงส่วนของนะครับ ปลายนะครับ อันนี้คือปลาย อันนี้คือมีการทดสอบมาแล้ว มันก็จะมีรอยไหม้ๆร้อนๆนะครับ ปลายเนี่ยความกว้างนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ ประมาณเฉยๆนะครับ นะครับ นิ้ว นิ้วหกนะครับ ประมาณคร่าวๆนะครับ นิ้วหก นิ้วหกหุน โดยประมาณ ทางวัดเป็นเซนดูนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ สี่จุดห้า สี่จุดห้า เซน นี่เลยนะครับ สี่จุดห้า เซน เดี๋ยวผมจะวัดไปจนถึงตรงที่มัน slope มันเท่าไหร่ก็ประมาณคอตรงนี้นะครับ อ่า ก็สองเซนครึ่ง นะครับ สองเซนครึ่ง ช่วง slope อีกประมาณสัก อ่า ประมาณสักหนึ่งเซน คร่าวๆนะครับ ประมาณสักประมาณสักหนึ่งเซนช่วงที่ ที่เขา slope มาตรงเนี้ยประมาณสักหนึ่งเซน ส่วนช่วง ข้อต่อเกลียว ตรงนี้ก็ อย่างที่ผมบอกไว้ก็ประมาณสัก สอง สองเซนก็ได้นะครับ หรือว่าประมาณ หกหุนนะครับ ประมาณสัก สักหกหุนเพื่อที่ จะไปใส่ตรง ตรงเกลียวตรงนี้นะครับหมุนเข้าไป อ่า แบบนี้นะครับ อ่า นี่ครับ ก็ประมาณนี้ เห็นไหมนี่ครับ ด้านในก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็เป็นตรงปลายไฟตรงด้านนี้ นะครับ เห็นไหมครับอ่ะทีนี้ก็จะมาให้ดูอีกส่วนหนึ่ง ตรงนี้เป็นขา เป็นขาเขาเรียกว่าขาเข้านะครับ ขาเข้าก็จะมีตรงนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่า เป็นวาล์วแก๊สนะครับ หา หรือว่าวาล์วทั่วไปแหละหาซื้อได้ตามร้านแก๊ส ที่เขาขายวัสดุครับ นี่เขาทำการกลึงเกลียว ตรงนี้ก็ทำการกลึงแป้นเพื่อที่จะปรับอ่าเขาเรียกว่าพวกอากาศนะครับต่างๆ เพื่อให้เขาไปผสมผสมกับแก๊สนะครับ เพื่อที่จะให้มีการเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะครับ อ่ะทีนี้ก็ มาดูส่วนตรงนี้กัน อันนี้ก็มีวาล์วหนึ่งตัวคงหาไม่ยากที่ผมบอกไปแล้วก็คือไปหาร้านแก๊ส ตรงนี้ก็กลึงเอานะครับ ตัวนี้เป็นแป้น แป้น ปรับ ปรับอากาศส่วนผสมต่างๆ ส่วนหัวตรงเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญของเขาเลย ก็คือหัวตัวเนี้ยเป็นหัว เขาเรียกว่าหัวนมหนู หัวนมหนูเนี่ยก็จะมีการใช้กันอย่าง แพร่หลายก็มีประมาณ ศูนย์จุดแปด มิลนะครับ หนึ่งมิล มิลกว่า ทีนี้ก็อยู่ที่ว่า ลักษณะของเตาและการใช้งานด้วยนะครับ ว่าต้องการใช้งานแบบไหนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ใช้กันก็ประมาณประมาณหนึ่งมิลนะครับ ตัวนี้นะครับ มาตรฐานประมาณหนึ่งมิล ศูนย์จุดแปด ก็แก๊สน้อยลงนิดนึงนะครับ มิลกว่าก็แก๊สเยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็มาไล่จูนส่วนผสม แล้วก็ทำ กระบอกพวกเนี้ยตาม ตามมันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตรงเนี้ยตรงนี้คือประมาณหนึ่งมิลคร่าวๆ อันนี้คือกะนะประมาณหนึ่งมิลนะครับอ่ะทีนี้ก็ มาดูตรงนี้กัน ตรงนี้นะครับ เป็นช่วงที่เขาทำเกลียวไว้เห็นไหมครับ ตรงนมหนูเนี่ย นมหนูนี่เข้าไปเนี่ยเห็นไหมครับ จะเข้าไปไม่ ไม่ถึงสุดเกลียวนะครับ มันจะเข้าไปประมาณนี้นะครับ ก็คือหมายความว่า นมหนูเนี่ย มันจะแย่เข้าไปแค่ประมาณ เนี่ยสอง สองถึงสามเกลียวเองนะครับ มันไม่ได้แย่เข้าไปจนสุด สุด แบบนี้นะครับ มันเข้าไป จากคอ slope เข้าไปประมาณสัก สองถึงสามเกลียวเอง เอาง่ายๆคือปลายปลายมันไม่ได้แบบนี้ ปลายมันเข้าไปนิดนึงครับ อ่า สังเกตจากตัวนี้เห็นไหมครับ หลังจากที่ผมหมุนให้ดูเนี่ย ปลายนมหนูเนี่ยสำคัญนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ได้มา มา ผมเอามือวางดูเนี่ย มันไม่ได้มาถึงถึงเกลียว ช่วงช่วงในในท่อนะครับ มันแค่เข้ามาในท่อแค่ สองถึงสามเกลียวเองไง ตัวนี้นะครับ แต่ถามว่าถ้านมหนูตัวนี้ถอยหลังเป็นยังไง เดินหน้าเป็นยังไง อันนี้ไปลองเอาคนเดียวนะครับ อันนี้คือถอดแบบมาดูเฉยๆว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเข้ามาลึกประมาณไหนเฉยๆนะครับ ทีนี้ก็จะหมุนให้ดู หมุนออกมานะครับ มาดูตัวนี้กัน ตัวนี้ตรงขาเข้านะครับ ตัวนี้มันจะใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าตัวนี้นิดนึง เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเล็กกว่าตัวนี้ อันนี้ อันนี้ขาเข้า ตรงที่มันผสมส่วนผสมตัวนี้จะใหญ่ ใหญ่กว่าตัวขาออกนิดนึง จะมาวัดให้ดูว่ามันประมาณไหน เอาเดี๋ยวหาสายวัดก่อน ขออภัยนะปฏิชัยเวอร์นี้นะครับเผอิญทำคลิปกระทันหัน มาดูตัวนี้กัน ตรงนี้ปาก ปากตรงนี้ก็นะครับถ้าวัดเป็นนิ้วนะครับ ก็ประมาณ สองนิ้วย่อมๆนะครับ นะครับย่อมไปประมาณหนึ่งหุน นะครับไม่ถึงสองนิ้วดี ถ้าเป็นเซนก็ถ้าเซนก็ประมาณสักห้า ห้าเซนนะครับคร่าวๆนะครับ ประมาณห้าเซนส่วนตรงนี้มาถึงคอ slope นะครับตรงนี้ถ้าวัดเป็นเซนก็อยู่ที่ประมาณ สามเซนครึ่ง ส่วนคอตรงนี้ช่วง slope ก็ประมาณสักหนึ่ง หนึ่งเซน ส่วนเกลียวก็เหมือนเดิมนะครับเข้าไปก็นิดนึงถ้าวัดเป็นนิ้วก็ช่วงข้อต่อนิ้วตรงนี้ก็ ประมาณสัก หนึ่งนิ้วไม่ถึงดีก็ประมาณสัก ประมาณสักอ่า ครึ่งนิ้วกว่าๆนะครับครึ่งนิ้วกว่าๆสี่ถึงห้าหุนคร่าวๆเฉยๆนะครับเพื่อที่จะล็อกเกลียวให้มันแน่นนะครับ อ่าตัวนี้ก็หมุนเข้าไป นะครับก็ไม่มีอะไรมากก็ประมาณประมาณนี้นะครับตัวนี้ หมุนให้แน่น ตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ไม่จะไม่ค่อยเสียเพราะตัวนี้มันเป็นช่วง เขาเรียกว่าช่วงที่มันผสม ผสมส่วนผสมเฉยๆไม่ค่อยเสียถ้าเสียมันจะเริ่มเสียแต่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับตรงที่เปลวไฟตัวเนี้ยมันชอบละลาย ถ้าถ้าจะเปลี่ยนก็ตัวเนี้ยเปลี่ยนบ่อยเท่าที่เจอมาก็เปลี่ยนเฉพาะตัวนี้เราก็สามารถหาวัสดุ พวกข้อต่อแป๊บประปาต่างๆสแตนเลสต่างๆเอามาทำส่วนนี้ได้หรือว่าจะต่อเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็ได้เพื่อป้องกันการหลอมละลายของตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็หมุนเข้าไป ครับไม่ได้มีอะไรมากถ้าใครดูคลิปนี้ก็ไปลองทำดูนะครับสำหรับท่านที่ต้องการ ที่จะทำหัวเบิร์นเนอร์หัวเผาไปใช้กับพวกเตาตีมีดตีเหล็กนะครับ นะครับต่างๆนะครับแล้วแต่จะใช้เลยหรือว่าเอาไปเผา พวกขาหมูขาหมูแล้วแต่เลยจับพ่นเลยนะครับก็ว่ากันไปนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ